สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด myrogaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะมาพูดเกี่ยวกับเหมือนกับข้อมูลเล็กๆ น้อยๆนะครับในเกม Diablo นะครับแล้วก็เป็นเทคนิคนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับตีแรงขึ้นนะครับและเก็บเลเวลไวขึ้นตั้งแต่เลเวลห้ายัน end game เลยนะครับอ่ะไปดูกันดีกว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับซึ่งเทคนิคนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะทราบอยู่แล้วจะเรียกว่าเทคนิคก็ไม่ได้นะครับว่ามันเป็นสิ่งอะไรที่อยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับเราเรียกยาว่า Elixir นะครับหรือว่าเพื่อนๆอาจจะเรียกว่าเป็นยา buff ก็ได้นะครับเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เหมือนกับนอกจากยาที่เพื่อนๆใช้แล้วก็คือยาเหมือนกับเพิ่มเลือดนั่นเองนะเพื่อนๆสามารถที่จะมา craft ได้ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปยานะ Alchemist นั่นเองนะครับอ่ะเพื่อนๆเข้าไปนะครับไม่ใช่ตรงแท็บแรกนะแท็บแรกยาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนี่ยเราอัปเกรดทุกๆสิบเลเวลนะครับอ่ะแต่ Elixir นะครับจะอยู่ตรงนี้นะ Elixir ก็คือจะอยู่แท็บที่สองนะครับ ความสำคัญนะครับหลักๆเลยนะครับ Elixir คือหนึ่งนะครับจะเพิ่ม EXP ให้เพื่อนๆนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับจากทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นฆ่ามอนลงดันลง cellar ทำเหมือนกับ raid ทำอีเวนต์รวมไปถึงเหมือนกับทำ quest นะครับ side quest main quest แคมเปญเพื่อนๆได้ EXP เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าพูดง่ายๆนะครับน่าจะ save เวลาเพื่อนๆไปได้เหมือนกับหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวล หนึ่งร้อย นั่นเองครับ ซึ่งยานี้นะครับพวก Hardcore Player นะครับไปใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งความสามารถมันจะมีหลากหลายกันไปตั้งแต่ Defensive นะครับ รวมถึงการตายเพิ่ม Crit Chance รวมไปถึงนะครับทำให้เพื่อนๆตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ monster ประเภทนั้นๆด้วยนะครับ พูดง่ายๆนะครับ เหมือนกับเพื่อนๆมีเหมือนกับ Legendary Effect มา หนึ่ง ชิ้นในตัวเลยนั่นเองนะครับ อ่ะ เราไปดูกันดีกว่านะครับ อันสำคัญสำคัญนะครับ น่าจะพูด Elixir ที่สำคัญสำคัญในการที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถผ่านแคมเปญ Act สาม Act สี่ รวมไปถึงเพื่อนๆจะเคลียร์ End Game ก็คือผ่านจะเหมือนกับไอ้ Capstone ใช่ไหมไล Capstone Light Hope อะไรนั่นนะ Cathedral เนี่ยที่ทำให้เพื่อนๆเหมือนต้องเล่น World สอง เพื่อที่จะปลดล็อก World Tier สาม นั่นเองนะครับอ่ะอันที่สำคัญนะครับที่นัทจะมาแนะนำนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั่วไปนะครับ เป็นเหมือนกับตั้งแต่เลเวลแรกทำให้เพื่อนๆเก็บเลเวลเร็วนะครับ ก็คืออาจจะเป็น Iron Barb นะครับ ก็คือเพิ่มเกราะเพื่อนๆ แต่ที่สำคัญเราจะไปโฟกัสที่ EXP ห้าเปอร์เซ็นต์มันมัน craft ง่ายมาก ใช้เหมือนกับไอเหมือนไอสมุนไพรที่เราเจอตามทั่วไปอ่ะอย่างละ ห้า แค่นั้นเอง สอง อัน อันนี้ง่ายมากๆนะครับ และอันทั่วไปนะครับสำหรับที่เพื่อนๆอยากจะใช้นะ สายตีเร็วก็จะเป็นพวกนี้นะ มันจะมีเยอะมากเลยตีเร็ว Overpower อ่ะใช่ไหมเพิ่ม Critical Strike Chance นะครับ ซึ่งมันโดน nerf ไปแล้วนะ มันโดน nerf ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับอ่ะแต่มันก็ยังเหมือนกับโกงอยู่นั่นเองนะครับ แต่ที่นัดจะเอามาช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับ ในแคมเปญ Act สาม Act สี่ นะครับ Act สาม เพื่อนๆน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าเราเจอ monster ประเภทคนเยอะไม่ว่าจะเป็นไอ้บรอไอ้ที่มันตีแรงๆทุบพื้นทุบพื้นนะครับ หรืออีไลอีเลียสป่ะไอคนที่มันหัวโล้นๆอ่ะที่มันเป็นลูกน้องของ lilith ที่เราเห็นน่ะเออนั่นแหละคนนั้นน่ะ ซึ่ง monster หรือว่าบอสสองตัวเนี้ยเราเรียกได้ว่ามันเป็นคนถูกต้องไหม เราก็สมควรที่จะใช้ Elixir ก็ยาเป็น Man Slaying นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้ craft ยากเลย ถ้าเพื่อนๆเก็บของตาม map ฆ่ามอนนะครับ เพื่อนๆจะสามารถ craft ได้เองนะครับสำหรับคนที่ติดนะสามารถที่จะ craft มาใช้ได้ หรือเพื่อนๆไปลงดันที่มีเหมือนกับ monster ประเภทคน เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้นี้ได้นะใน Nightmare ใน End Game นั่นเองนะครับ จะทำให้เพื่อนๆเคลียร์เหมือนกับดันได้เร็วยิ่งขึ้นและได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ ตีแรงขึ้นตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยพวกนักบวชอะไรเงี้ย นับเป็นเหมือนกับเป็นคนหมดเลยนะครับอ่ะและอีกอันหนึ่ง Demon Slaying นะครับ อันนี้ถือว่าจำเป็นมากๆ ถ้าเพื่อนๆ อยากจะเคลียร์คอนเทนต์กับเคลียร์แคมเปญแล้วก็เหมือนกับปลดล็อก World Tier สาม ได้เหมือนกับง่ายดายนะครับ ตีแรงๆนะ ก็คือใช้ Elixir of Demon Slaying นั่นเองนะครับทำให้เราตี Demon ก็คือมันพวกมีปีก พวกมีเขาอะนับเป็น demon หมดเลยนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า Material เนี่ยเหมือนยาพวกนี้หรือว่าของพวกนี้หาได้จากไหนนะครับ หาได้ตาม map ทั่วไปเพื่อนๆเห็นสมุนไพรเห็นหินก็ไปคลิกคลิกคลิกเก็บมา หรือเพื่อนๆสามารถที่จะเช็คได้ตรงนี้นะครับ กด Material แล้วก็ Stat นะครับ แล้วก็กดไปที่เหมือนกระเป๋านะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเนี่ยเออโอเค อย่างเช่น skin เนี่ยเราน่าจะทราบอยู่แล้วว่าค่าพวกอ่าพวกควาย พวกวัว พวกแบบเม่น มันก็จะ drop มาให้เพื่อนๆแบบโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ที่มันหายากๆก็จะเป็นพวกเหมือนกับชิ้นส่วนที่มัน drop จากคนน่ะก็คือ pale tongue อะไรพวกเนี้ยก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะหาได้จากเหมือนกับ monster ที่มันเป็นคนใช่ไหมอ่าหรือว่าไอ้พวกนี้ก็คือเป็น demon นั่นเองนะเพื่อนๆสามารถที่จะอ่านตรง tooltip ได้ found in จุดๆๆแล้วก็ demon อะไรนั่นเองนะครับอ่านี่ก็เป็นเหมือนกับเทคนิคเล็กๆ น้อยๆคร่าวๆนะครับสำหรับที่จะทำให้เพื่อนๆเหมือนข้ามเป็นผ่านแคมเปญสาม สี่ หรือปลดล็อก World Tier สาม ได้ง่ายขึ้น ตีแรงขึ้น เก็บเลเวลไวขึ้นนะครับเคลียร์ dungeon เร็วขึ้น คือพูดง่ายๆนะครับ Elixir อันเดียวนะครับทำให้เพื่อนๆเหมือนเคลียร์แล้วแบบเขาเรียกว่า ช่วยเหลือเพื่อนๆในทุกๆด้านเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นทิปเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันวันนี้นะครับอ่ะและนัดยังมีอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับวันที่ สิบ เดือน หก นะอ่ะใช่ไหมวันนี้วันนี้วันที่ สิบ เดือน หกอ่ะวันที่ สิบ เดือน หก นะครับวันที่นัด record อยู่ตอนนี้นะครับอ่าเรียกว่า Legendary Aspect Legendary Effect หรือว่าไอ Aspect นะครับที่ถือว่าน่าจะเรียกได้ว่าเหมือนกับ top ห้าที่โกงที่สุดที่แทบจะทุกอาชีพใช้นะครับก็คือเป็น Age Master นั่นเองนะครับเอฟเฟกนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนกับเขียนตรงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่ามันเป็นอะไรนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยเลยก็คือเป็นนี้นะครับ skill deal up แล้วก็ตามด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมถ้า High Roller ก็เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าสมมติเพื่อนใส่ สอง มือ อย่างเช่น Barbarian ก็จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดนะครับ ก็คือเมื่อใดก็ตามที่ Resource ของเราไม่ว่าจะเป็น Mana Fury Rage Energy เต็มแล้วเพื่อนๆกด skill นะครับ skill นั้นมันจะตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแบบ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่แบบเพื่อนๆได้เนาะเอฟเฟก ซึ่งถือว่าแรงมากๆนะครับ และณตอนนี้นะครับ อารมณ์เหมือน buff เลยครับเพื่อนๆ อารมณ์เหมือน buff เลยก็คือ ณตอนนี้นะครับทางตัวเกมนะครับทางเหมือนกับ developer นะครับได้มีการเหมือนกับยกเลิกหรือว่า disable effect นี้ไปนั่นเองนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับคล้ายๆกับไอไอไอเทม Grip Master ของ w o r w i n ของ Barbarian ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา nerf ที่ผ่านมานะครับ เพราะอันเนี้ยมันน่าจะโกงไปและคาดว่าจะมีการ nerf ไอเทมนี้แน่นอนนะครับ และน่าจะมีการเปลี่ยน Legendary เหมือนกับ meta ต่างๆ อาจจะมีการเปลี่ยนไอเทมเอามาเสริมแทนนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะบิวหลายๆบิวใช้ไอเทมนี้เยอะมากนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเพื่อนๆก็ ดูไว้นะครับ อย่างเช่นวันนี้เพื่อนๆ login เข้ามาวันเสาร์เอ้ยฉันอยากจะฟาร์มอยากจะทำนู่นทำนี่เคลียร์ดันเก็บเลเวลกับเพื่อนๆเอ้ยทำไมอยู่ดีตีเบาลงตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อวานตีได้เป็นแสนเป็นล้านเลยทำไมวันนี้ตีหายไปเยอะเลยอะไรเงี้ยเหตุผลก็มาจากอันนี้นะครับ ก็ควรที่จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบใช้เหมือนกับ Legendary อื่น หรือเอาอันอื่นมาใส่นั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ยังจะมีอัปเดตอีกนะครับ ก็คือทาง Adam Fletcher นะครับเขาก็ได้ออกมาว่าเหมือนกับช่วงนี้เพื่อนๆหลายๆ คนอาจจะเหมือนกับมีปัญหาในการเข้าเกมไม่ได้ ก็จะมีการแก้ไขนะครับ และยังไม่พอนะครับ some larger more prevalent items are still being worked on and will appear in the future update ก็คือหลาย ๆ อย่างจะมีการอัปเดตมาเรื่อย ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับเป็นการ bug fix ของคอนโซลก็คือ PlayStation หรือรวมไปถึงการ nerf การ buff การเหมือนกับปรับอะไรต่างๆ รวมไปถึงเนื้อเรื่องในซีซั่นเอ้เรื่องแบบเหมือนกับเนื้อเรื่องในซีซั่นหนึ่งและก็หลังซีซั่นหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือมันกับจับตารอเกี่ยวกับข่าวอัปเดตเลย ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับ Diablo หรือเกม เอ็ม เอ็ม โอ ก็สามารถที่จะกด subscribe ให้นัด myrogaming ได้นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นคร่าวๆนะครับ แล้วก็ช่วงเหมือน สองสาม วันที่ผ่านมาเพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นแล้วนะครับน่าจะมีการเหมือนกับ nerf dungeon หลายๆ อันไม่ได้เป็น nerf ให้มันง่ายขึ้นนะครับ เป็นการ nerf เหมือนกับ respawn rate ทำให้เหมือนกับ monster elite น้อยลงทำให้ monster เหมือนกับเกิดน้อยลงอาจจะทำให้ช่วงนี้เก็บเลเวลช้าหน่อยนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นอัปเดตมาให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทราบไหมครับว่าในเกมเรานะครับในเกม Diablo สี่ นะครับมีไอเทม Legendary ที่ถือได้ว่าเป็น Unique Item เนาะที่ถือว่าเป็น BIS หรือว่า Best in Slot สอง อันที่ณตอนนี้คนในเกมแทบน่าจะยังไม่มีคนได้มั้ง มันก็เลยมีคนไปถามอดัมเฟรเชอร์นะครับในเหมือนกับใน Twitch ว่า เอ้ย คุณอดัมเนี่ยไอเทมไอเทมบางไอเทมเนี่ยมันมันมีในเกมไหม ก็คืออย่างเช่นเขาถามว่าไอเนี่ยไอ Harley Quinn กับไอ Grandfather เนี่ยมันมีในเกมไหมไออดัมเฟรเชอร์ก็บอกว่าเนี่ย a lot of question of this item as Adam note they are rare and are in game ก็คือแบบหายากมาก ๆ แต่มันมี in game แน่นอน อ่ะ เดี๋ยวนะ ยกตัวอย่างเกี่ยวกับไอเทมก็คือ Harley Quinn Crest นะครับ ไอเทมนี้ถือได้ว่าเป็นไอเทมที่โกงแบบโกงมาก ๆ โกงแบบโกงจัด ๆ ถ้าเพื่อน ๆ ได้มานี่คือโกงมาก คือเราไม่ต้องนับถึงเรื่อง stat สองอันที่โกงสุด ๆ ก็คือ cooldown reduction ลด cooldown เพื่อนๆน่าจะทราบอยู่แล้ว Resource Generation ทำให้เหมือนกับ Fully Energy Spirit หรือว่า mana เพื่อนๆรีเร็วขึ้นนะครับอ่ะโกงมากๆอยู่แล้วนะครับ รวมไปถึง All Stat ยี่สิบถึงยี่สิบแปด Oh my god โคตรเยอะนะครับ แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือ Legendary Effect นะครับ ก็คือเพื่อนๆจะโดนตีเบาลง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่เพื่อนๆ roll ได้เนาะก็คือ Legend เอ้ยเป็นเหมือนสุ่มนั่นเองนะครับ Random เนาะและยังไม่พอนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับ In addition gain plus four ranks in all skills คือมันจะทำให้เพื่อนๆแบบไม่ว่าจะเป็น core skill basic skill defensive skill ทุกๆ อย่าง มันจะทำให้ skill เพื่อนๆเหมือนกับบวกไป สี่ เลยอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวนะเปิดมา อย่างเช่นเอาง่ายๆเนี่ยตอนเนี้ยสมมตินัดเล่น Flame Shield Flame Shield นัดสมมติตอนเนี้ยเต็ม ห้า แล้วนัดได้อันนั้นมาปุ๊บ Flame Shield นัดจะกลายเป็นบวกเป็นเลเวลเก้าทันที คือโกงมากๆ ตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นไอเทมนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆก็สามารถที่จะโพสต์แล้วก็แปะใต้คอมเมนต์นะครับ และยังไม่พอนะครับ Grandfather เพื่อนๆอาจจะสงสัยครับ เป็นดาบ สอง มือที่โกงที่สุดก็คือเพิ่ม crit damage หกสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังไม่พอนะครับ จะทำให้เหมือนกับ stat ต่างๆของไอเทมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับ Attack นู่นนี่นั่นนะครับ สูงกว่าไอเทมทั่วไปนั่นเองครับ เรียกว่าทำไมคนถึงเล่น Barbarian เยอะ และทำไม Barbarian ถึงเรียกว่าเป็น End Game Item นะครับ แค่ไอเทมนี้ไอเทมเดียวก็แทบจะเหมือนกับตอบคำถามทุกอย่างแล้วนะครับ ว่าทำไมมันถึงโกงและยังไม่พอนะ บวก สิบสี่ถึงยี่สิบแปด damage pure damage ไม่ว่าเพื่อนๆทำอะไร damage แบบตูมตามตูมตามแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับอัปเดตเล็กๆ น้อยๆนะครับให้เพื่อนๆได้เหมือนกับติดตามกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับข้อมูลข่าวสาร การอัปเดตนู่นนี่นั่นนะครับให้เพื่อนๆได้ติดตามนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้ครับก็สามารถที่จะกดไลค์ให้นัด myrogaming ได้นะครับ แล้วก็นัดไลฟ์ทุกวันนะ ช่วงนี้นะอาจจะอัปเดตคอนเทนต์ช้าหน่อยนะคอนเทนต์ end game นัดจะพยายามทำมาอัปเดตนะ เพราะช่วงนี้นะตายบ่อยเหลือเกินใน hard mode นะครับ คือตายบ่อยมาก เออ อันนี้ตายมา สาม รอบแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเหมือนกับเห็นนัด suffer หรือว่ามาสนุกกันใน stream นะ สามารถที่จะเข้ามาได้ดูเข้ามาดูนัดได้นะครับใน YouTube หรือใน Twitch นะครับ สามารถดูได้ทั้ง สอง ทางเลย ถ้าใน Twitch เพื่อนๆก็สามารถที่จะรับ drop ได้นั่นเองนะครับ และถ้าใน YouTube ก็สามารถที่คุยเล่นๆกันนะครับนัดก็จะไลฟ์ตลอดช่วงเช้า สิบโมงเป็นต้นไป และก็ช่วงค่ำนะครับประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปแทบจะทุกวันเลยนะครับ แต่นะอาจจะมีวันหยุดบ้างอย่างเช่นอ่ะวันอาทิตย์อาจจะหยุดแต่วันนี้ไม่หยุดแน่นอนมาเจอกันในช่วงบ่ายๆแล้วก็หัวค่ำนั่นเองนะครับยังไงหวังว่าคอนเทนต์นี้น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เพื่อนๆชอบนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับรักษาสุขภาพแล้วก็เก็บเลเวลให้เร็วๆนะครับขอให้เพื่อนๆเก็บเลเวลถึง ร้อย Legendary Drop เยอะๆนะครับ Unique Sacred Ancestral Drop เยอะๆเลยนะครับวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม